เขาจะดีเบตระหว่างพุทธกับคริสต์เพื่ออะไรอ๋อพี่มุกกี้ จริงๆแล้วอ่ะพี่ตูนเข้าใจอาจารย์เบียร์นะพี่ตูนเข้าใจแบบเขา รู้ว่าเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ พี่ตูนเข้าใจอาจารย์เบียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าทำไมอ่ะเขามี เอฟ ซี เป็นล้านล้านคนอ่ะเป็นล้านเป็นหลายล้านคนอ่ะแล้วทำไมเขาถึงให้อาจารย์แชมป์นะคะเข้ามาอยู่ในช่องของเขา ในหลักการทำโซเชียลเนี่ย เวลาที่เราจะเชิญใครเข้ามานะจะเชิญใครเข้ามาพูดคุยด้วยในไลฟ์เนี่ย เขาต้องดูก่อนว่าเออคนที่มาคุยกับเราเนี่ยมีผู้ติดตามกี่คนมันมีการ sharing sharing ผู้ติดตามในนี้มันก็ต้องให้สมน้ำสมเนื้อถูกไหมฉันมีผู้ติดตามสองล้านคนที่จะมา sharing กับฉันก็น่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งล้านอันนี้คือแบบเป็นกติกาไม่ได้พูดถึงความเห็นแก่ตัวหรืออะไรนะเป็นกติกาที่มันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะถ้าเรามีผู้ติดตามสี่ล้านแล้วอีกคนนึงมีผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนเราก็ไม่อยากจะคุยกับเขาถูกป่ะแสดงว่าเขาก็ไม่มีอิทธิพลไม่มีอำนาจอะไรบางอย่างอาจจะพูดคุยกับเราเป็นคนละภาษาก็ได้เออคนที่ระดับเดียวกันก็มักจะมาจูนกันเสมอนะคะเออนะคนที่ระดับเดียวกันก็จะมาดึงดูดกันเสมอถูกไหม แต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์เบียร์ทำไมถึงเปิดให้ดีเบตนะคะ พี่ตูนเข้าใจในส่วนของอาจารย์เบียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เข้าใจในส่วนของอาจารย์แชมป์เนี่ยอาจจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาเป็นคนเปิดกว้าง แล้วเขาเป็นคนมีความรู้ในเรื่องของพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาไลฟ์แล้วมีคนมาถามคำถามเขาก็ยินดีจะตอบแต่คราวนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาว่า อาจารย์เบียร์เนี่ยได้พูดพาดพิงถึงศาสนาคริสต์นะคะก็เลยทำให้คนที่อยู่ในศาสนาคริสต์เนี่ยเกิดความลังเลสงสัยแล้วก็อยากจะแก้คำพูดของอาจารย์เบียร์หรือความเข้าใจผิดของอาจารย์เบียร์ ก็เลย inbox เข้ามานะคะอาจารย์อาจารย์แชมป์เนี่ย inbox เข้ามาบอกว่าอยากจะคุยเรื่องศาสนากับอาจารย์เบียร์เพราะว่าฟังอาจารย์เบียร์พูดแล้วได้พาดพิงถึงศาสนาคริสต์ซึ่งมันเป็นความคิดเห็นที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนัก ผมในฐานะที่เป็นคริสตศาสนิกชนแล้วก็เป็นบาทหลวงด้วยก็เลยอยากจะขอมาอธิบายในส่วนที่ไม่เข้าใจกันตรงนี้นี่คือเป้าหมายที่เขามาดีเบตนะคะมันมีเหตุก่อนแล้วมันก็ถึงจะมีผลเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ย เจตนาของอาจารย์แชมป์เนี่ยพี่ตุลดูในตอนแรกก็เอออยากจะมาให้ความรู้อดีนะแต่พอไปไปมามาเว้ย ผิดแล้วนะเขาเรียกว่าเป๋เออพี่ตุลใช้คำนี้แล้วกันเป๋เฉยกลายเป็นว่าจะมาเรียกคนเข้าศาสนาตัวเองซึ่งผิดวัตถุประสงค์ในการดีเบตนะคะดีเบตโต้วาทีการให้เหตุผลการหักล้างเหตุผลความเชื่อต่างๆที่ไม่ถูกต้องอันนี้คือดีเบตนะดีเบตมันต้องมาด้วยพื้นฐานของเหตุผลแต่ว่าอาจารย์แชมป์เนี่ยผิดพลาด เขามาด้วยจุดประสงค์ที่ บิดผิวไปเป๋ไป จุดประสงค์ตั้งต้นคือตั้งใจจะมา เอ่อลบล้างความคิดเห็นของอาจารย์อาจารย์เบียร์ที่อาจจะมีความคิดที่ผิดไปหรือยังไงไปต้องการจะมาอธิบายนี่คือวัตถุประสงค์แรก แต่ปรากฏว่าเวลาไลฟ์ไปไลฟ์ไปเนี่ย เออปรากฏว่าเกิดความอะไรคะดราม่าเกิดความโลภค่ะโลภโลภทุกคน เกิดความโลภมาครอบงำก็เลยเป๋ไปทุกคนฟังข้อนี้ให้ดีเลยนะหายนะของคนอื่น คือครูที่สอนใจเรานะคะไม่ใช่ให้ไปบูลลี่เขาหรือว่าให้ไปทับถมไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่พี่ตูนไปบูลลี่เขาแต่พี่ตูนมีหน้าที่มาแสดง จุดอ่อนจุดแข็ง ของการ present ครั้งนี้โอเคไหมเป้าหมายพี่ตูนไม่ใช่ไปบูลลี่เขาแต่ว่าเป้าหมายพี่ตูนคืออยากบอกทุกคนว่าระมัดระวัง เอาไว้ก็แล้วกันบางทีเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตก็ได้นะคะ พี่ตูนก็จะบอกว่าเป้าประสงค์ของอาจารย์แชมป์เนี่ยคือจะมา โต้แย้งในในข้อความเห็นที่อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ แต่พอ ไลฟ์ไปแป๊บหนึ่งอาจารย์แชมป์เนี่ยนึกขึ้นได้เลยเป๋เขาเกิดความโลภค่ะโลภก็คือ dramatic นะซึ่งมันเป็นธาตุลมอยู่แล้วนะเป็นดราม่าโลภเห็นคนดูอาจารย์เบียร์เยอะ เห็นคนดูอาจารย์เบียร์เยอะ สี่หมื่น คน นะคะ มันมีคำถามคำหนึ่งที่อาจารย์แชมป์พูดขึ้นมาบอกว่าตอนนี้ของช่องของอาจารย์เบียร์มีคนดูแล้วกี่คนพี่ตูนก็เลยจับจุดได้ไงว่านี่แหละเป็นจุดนี้จุดนี้เลยจุดสำคัญเลยที่อาจารย์แชมป์เนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายของตัวเองไป นะคะคือเป็นลักษณะของคนธาตุลมเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยบิดได้ทันทีเลยนะคะในขณะที่อาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นลักษณะของคนธาตุดินนะคะหนักแน่นลุ่มลึกแล้วก็สงบเสงี่ยมเจียมตัว ขณะที่อาจารย์แชมป์เนี่ยถามอาจารย์เบียร์ว่า อาจารย์ตอนนี้มีคนดูกี่คนแล้ว อาจารย์เบียร์ตอบแบบนิ่มๆอ๋อก็สี่หมื่นกว่าคน นั่นแหละความโลภบังเกิดนะคะธาตุลมบังเกิดความโลภบังเกิด อาจารย์แชมป์ก็บอกอ๋อสี่หมื่นคนอย่างนั้นเดี๋ยวผมพูดต่ออีกหน่อยก็ได้ แล้วถ้อยคำที่เกิดหลังจากนั้นก็คือเป็น hard sell ปิดการขาย อยากให้คนของอาจารย์เบียร์เนี่ย มาอยู่ในศาสนาของตัวเองนะคะเกิดความโลภทำไมพี่ตูนถึงเรียกว่าความโลภล่ะคะ เพราะว่าอาจารย์แชมป์เนี่ยนึกถึงแต้มบุญของตัวเอง แต้มบุญที่จะชวนคนเนี่ยให้เปลี่ยนมาเป็นอยู่ศาสนาคริสต์นะเขามีบุญเกิดขึ้นจากการเผยแพร่ศาสนาเผยแผ่พูดผิดไม่ได้แพร่ เผยแผ่ศาสนาเขาได้แต้มบุญ อาจารย์แชมป์ก็เลยเกิดความโลภขึ้นนะคะก็เลยแบบกลายมาเป็น hard sell เป็นมาชักชวนคนแล้วก็สิ่งที่ผิดพลาดที่สุดเลยที่ตูนบอกที่พี่ตูนบอกว่าเธออย่าไปทำแบบนี้นะ ข้อผิดพลาดที่สุดก็คือเขาเนี่ยไปด้อยค่าศรัทธาของคนอื่น อันนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดในสามก๊กเนี่ยมีบทหนึ่งนะคะมีบทหนึ่ง บอกชัดเจนว่า ศรัทธาของผู้คนห้ามไปทำลายเด็ดขาด ข้อนี้เธอจงจำไว้ให้ดี ศรัทธาของผู้คนเธอห้ามไปทำลายเด็ดขาดนะคะ เขาศรัทธาพุทธอยู่เขามาฟังอาจารย์เบียร์คือเขาศรัทธาพุทธมีถึง สี่หมื่น กว่า ในขณะที่ช่องตัวเองเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคริสต์ซะเยอะพุทธซะนิดนึงมีคนดูอยู่ประมาณ หกเจ็ด พัน อาจารย์แชมป์เนี่ยต้องการเข้าแลกด้วยการไปด้อยค่าศรัทธาของคนอื่น นี่คือจุดตายเขาเรียกว่าตายสนิทไม่เกิดแล้วนะไม่เกิดแล้วนะอืมตายสนิท อย่าไปด้อยค่าศรัทธาของคนอื่น อย่าไปทำลายศรัทธาของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการเมืองไม่ว่าจะเป็นระดับผู้นำอะไรก็ตามแต่นะคะที่เขามีความศรัทธากันมายาวนานเธออย่าไปด้อยค่าเขาถ้าเธอด้อยค่าเธอดูเลวทันทีอ่าใช้คำนี้ละกันเธอดูแบบว่าซามทันทีเลยไม่ได้นะนี่คือจุดตายนี่คือจุดผิดพลาดแล้วพวกเธอฟังไว้จุดผิดพลาดหายนะของคนอื่นคือความรู้ของเธอนะคะ เอาส่วนดีของแต่ละศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวันอ่าถูกต้องคุณสมศักดิ์นะ เออมีความสุขอะไรก็ทำไปถูกต้องน้องจูนพูดถูกตรงไหนมีความสุขอะไรก็ทำไป ทำไมพี่ตูนถึงบอกว่า เออจะนำลูกแกะเข้าไปใช่ใช่ พี่ตูนพูดแบบคนมีการศึกษาคุณพระ <laughs> เขาบอกว่าใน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 ศาสนาคริสต์นะเขามีอยู่คำหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าลูกแกะเนี่ยก็คือสาวกของพระเยซู แกะดำนะคือสาวกของพระเยซูที่ยังคิดไม่ได้นั่นก็คือแกะดำนะคะอืม มันก็แบบเป็นการด้อยค่า เอ่อความเป็นมนุษย์หรือเปล่าอันนี้ทุกคนก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะคะ แต่พี่ตูนสรุปได้เลยว่าศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาของคนธาตุลม ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาของคนธาตุดินจริตตรงกันไม่ตรงกันคุณเลือกศาสนาไหนก็ไม่ผิดเพราะว่าจริตเราไม่เหมือนกันแต่ว่าหน้าที่เราคือเราจะไม่ไปด้อยค่าในศาสนาของคนอื่นก็เท่านั้นเองนะคะ คนที่บอกว่าไม่เลือกศาสนาอาจจะเป็นแบบพี่ตูนแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปศึกษามาแล้วทั้งสองศาสนา แล้วเราก็อาจจะมีความเห็นที่แบบคิดต่างอ่ะเออในศาสนาพุทธอ่ะพี่ตูนก็มีความเห็นคิดต่างอยู่พี่ตูนก็เลยไม่เลือกแต่เรามีหน้าที่ไม่มีใครห้ามเรานี่ไม่มีใครห้ามแล้วมีไม่มีใครให้ความผิดให้โทษกับเราได้ถ้าเราจะไม่เลือกศาสนา แต่ว่าพอพี่ตูนศึกษาไปมันมีแบบสองสามข้อที่พี่ตูนไม่เห็นด้วยกับศาสนาพุทธ แต่ก็มีอีกร้อยกว่าข้อที่พี่ตูนเห็นด้วยนะก็เลยแบบยอมรับเข้ามาน้อมรับเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้ามา ในศาสนาคริสต์ พี่ตูนก็เห็นว่ามีอยู่สองสามเรื่องที่ฉันไม่เห็นด้วยแต่ก็มีอีกร้อยกว่าเรื่องที่ฉันบอกว่าเป็นคำสอนที่ลึกซึ้งแล้วก็ดีมากๆพี่ตูนก็น้อมรับเอาเข้ามา ศาสนาอิสลามมีจุดไหนที่ดีพี่ตูนก็น้อมรับเอาเข้ามากี่ข้อพี่ตูนก็น้อมรับเข้ามานะคะอันนี้คือแบบสิ่งที่เราคิดหลายๆคนถ้าคิดแบบพี่ตูนก็ไม่ได้เป็นความผิดนะคนจะมาด่าเราไอ้พวกนอกรีดไอ้พวกไม่มีศาสนาไม่ต้องไปสนใจคำพูดนี้เนี่ยมันต้องอยู่ในพันปีที่แล้วมันไม่ควรจะอยู่ในยุคสมัยนี้ยุคสมัยที่คนมีปัญญาเลือกได้เลือกจะรับหรือเลือกที่จะปฏิเสธคำพูดที่ไปด่าคนว่าไอ้พวกแม่มดไอ้พวกไม่มีศาสนาไอ้พวกนอกรีดคำพูดนี้เนี่ยพันกว่าปีใช้ไปเถอะแต่มายุคปัจจุบันเนี่ยใครใช้คำพูดนี้เนี่ยบอกเลยว่าเสลอมากบอกเลยว่าคำพูดนี้เสลอเหยมากล้าสมัยสุดๆไปเกิดนู่นไปเกิดพันปีที่แล้วนู่นแล้วค่อยมาด่าคนแล้วทุกคนจำไว้เลยนะตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปเวลาที่เราเนี่ยเห็นใครไปกราบไหว้เทพยดาฟ้าดินเห็นใครไปกราบไหว้องค์พระหรืออะไรรูปปั้นหรืออะไรเนี่ยจำไว้เลยตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปเธออย่าไปด่าเขาเพราะว่าคนเรานั้นมีความคิดแตกต่างคนเรานั้นมีพฤติกรรมทุกอย่างแตกต่างกันดังนั้นเนี่ยจริตเขาเขาชอบแบบนี้เธอก็ยิ้มแล้วก็อนุโมทนาบุญให้เขาจบเออสิ่งใดที่เธอขอขอให้เธอสมหวังเออเรามีจิตใจดีๆแผ่ออกไปมันก็ยังดีกว่าอีบ้าอีบ้าประสาทไปขูดเอาต้นไม้ไปทำอะไรไปไหว้ต้นไม้ไปทำอะไรกับความคิดแบบนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ตัวเราอะตกต่ำลงไปด้วยทุกคนนึกออกไหมเวลาที่เราเห็นคนไปไหว้ไปไหว้เทพเราไปด่าเขาอย่างเงี้ยเขารู้เรื่องไหมเขารู้กับเราไหมว่าเราไปด่าไม่รู้เรื่องเรานี่แหละที่รู้ตัวเองแล้วเอาคำด่าเป็นไงใส่ตัวเองโง่ไหมล่ะดังนั้นเนี่ยเวลาเจออะไรที่ไม่ถูกอกถูกใจนะคะในเรื่องของความเชื่อเธอก็อนุโมทนากับเขาไปเลยเออขออะไรขอให้เธอสมหวังนะเออขอให้ถูกหวยขอให้ถูกหวยนะจ๊ะขอให้ลูกสอบติดขอให้สอบติดนะจ๊ะขอให้ได้ตำแหน่งเออขอให้ได้ตำแหน่งนะจ๊ะถ้าเราอนุโมทนาไปกับเขาอะเป็นไงสิ่งที่เราคิดมันก็สะท้อนกลับเข้าตัวเราเอออนุโมทนาขอให้เลื่อนตำแหน่งอ้าวฉันก็ได้ด้วยจริงป่ะแต่กลับกันเราไปด่าเขาเป็นไงคำด่านั้นเขาก็ไม่รู้มันก็เข้าตัวฉะนั้นเนี่ยจงสนับสนุนเขาเถิดนะจริตของเขาเป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปออกความเห็นเรายินดีกับเขาทุกอย่างมันก็จะดีเอง